สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ตอบคำถาม แฟนเพจนะครับ คำถามก็คือ มีกราฟประมาณนี้นะครับ ก็คือจำนวนสมาร์ทโฟนที่ขายในประเทศไทย ตามข้อมูลที่มีกราฟแบบนี้นะครับ ส่วนคำถามก็คือถามว่า ตัวตาราง เป็นยังไงนะครับ ตารางที่เป็นแหล่งข้อมูลตัวนี้ของกราฟเนี่ยเป็นยังไง นี่ก็คือทำออกมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ถามว่า มีการคำนวณของข้อมูลนี้ยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำนะครับ เป็นพื้นฐานการ ใช้กราฟนะครับ แล้วก็การทำข้อมูล เป็นอัตราการเจริญเติบโตหรือว่าเปอร์เซ็นต์การเติบโตนะครับ แล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ จากกราฟนะครับ ก็จะมีจำนวนสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้พิมพ์ไปแล้ว นะครับ ที่เพิ่มขึ้น นะครับ ในแต่ละปีนะครับ อาจจะเป็นล้านเครื่องนะครับ อันนี้หน่วย อ่าโอเค คราวนี้อัตราการเจริญเติบโตเนี่ย มันก็จะมีสูตรก็เหมือนอัตรา เป็นเปอร์เซ็นต์หรือกำไรอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเขียนโน้ตไว้นิดนึง นะ โดยหลักการนะครับ สูตรก็คือจะเป็นเนี่ย เราอันนี้คือถ้าจะท่องก็ท่องแบบนี้เลยนะครับ ให้เอาหลังลบก่อนแล้วหารด้วยก่อนนะครับ ทั้งสองตัววงเล็บนะครับ หรือ ข้อมูลใหม่ลบข้อมูลเก่าวงเล็บแล้วก็ หารด้วยข้อมูลเก่านะครับ จริงๆก็เหมือนกับว่า ถ้าเป็นเรื่องของ ดอกเบี้ยหรือหรือว่ากำไรการลงทุนนะครับ มันก็จะเหมือนกับ กำไรหารด้วยเงินลงทุนใช่ไหม แต่ว่ากำไรมันได้มาจากยอดขายกับ ลบด้วยเงินลงทุนนะครับ ก็จะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือกำไรหารด้วยลงทุนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง แต่โดยปกติผมก็จะจำตรงนี้นะครับ อันมาหลังลบอันมาก่อน เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีอันหลังเนี่ยน้อยกว่า อันหน้า อันหน้าน้อยกว่าอันหลังอะไรเงี้ยมันก็จะงง ท่องนี้เลยนะครับ หลังลบก่อน ทั้งหมดหารด้วยก่อนนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็จะใส่สูตรกันเลย อ่า ปีแรกเราก็จะไม่คิดการเติบโต ส่วนปีที่สองเราก็จะคิดใช่ไหมครับ ก็ใส่สูตร นะครับ เท่ากับ หลัง อ่า เดี๋ยวเปิดวงเล็บก่อนนะครับ หลัง ลบ ก่อน วงเล็บปิด หารด้วยก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้คลิกไปเลยนะครับ ที่เซลล์ Enter ก็จะได้มาเป็น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็รูดสูตรปึ๊ด อ่า นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือสูตร หลังนะครับ ซี หก ลบด้วย ซี ห้า ลบก่อนนะครับ ทั้งหมดหารด้วยก่อน นะครับ อ่า เรียบร้อย ทีนี้ก็มาทำให้เป็นกราฟนะครับ แค่นี้เองสูตร ทำให้เป็นกราฟ ก็ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ให้ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็รูดสูตร ครอบเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่จะให้ขึ้นกราฟนะครับ ก็มีปีจำนวนแล้วก็อัตราการเจริญเติบโต ครอบข้อมูลเสร็จปุ๊บ มาที่ insert นะครับ ก็จะมีรูปภาพ ข้อมูลเมนูเยอะแยะเลย ให้ใช้ไปที่ชาร์ตนี่ครับ column bar chart อ่าแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้สองแกนนะครับ สอง ดี คอลัมน์ อ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาปรับแต่ง อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่า ปี เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ จริงๆเราอยากให้มันเป็น ปี เป็นตามแกนใช่ไหมครับไม่เป็นไรเราปรับได้นะครับ วิธีแก้ไขชาร์ตที่มันขึ้นอัตโนมัติอย่างเงี้ยมันจะยังไม่ถูกก็ให้คลิก คลิกขวาแล้วก็ select data นะครับ คลิกขวาบริเวณชาร์ตตรงไหนก็ได้นะครับตรงที่ว่างๆ select data หรือว่าเลือกข้อมูลนะครับถ้าเป็นเมนูภาษาไทย มันก็จะมี data source ขึ้นมานะครับ ไอ้ตรงแกนเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้ให้เราลบออกนะครับ ปีเนี่ยไม่เอา นะครับแล้วกดโอเค ปึ๊บเห็นไหมครับ ไอ้จำนวนปีเนี่ยมันจะหายไปแล้วนะครับ อ่าตรงนี้ ลาเบลมันนะครับเรา มันมันเป็นหนึ่ง สอง สามใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นอันนี้นะครับ อ่า ลาเบลปีนะครับ เพราะตอนแรกมันทำให้เป็นกลายเป็นข้อมูลแต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนให้กลายเป็น ปีอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าก็ตามนี้ เสร็จแล้ว มันยังไม่มีเส้นใช่ไหมครับ เราก็ ให้อัตราการเจริญเติบโตเนี่ย กลายเป็นกราฟเส้นนะครับวิธีทำก็คือ ให้ไปคลิก นะครับคลิกที่กราฟเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับแท่งใดแท่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ Change Series Chart Type นะครับ นะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นะมันก็จะมี ข้อมูลที่เป็น ข้อมูลกราฟอยู่สองข้อมูล นะครับ ให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนเป็น ไอตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เป็น secondary axis นะครับ ก็คือเป็นแกนที่สอง นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น เป็นเส้นธรรมดาเป็นกราฟเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้กราฟลักษณะ preview เป็นแบบนี้นะครับ กดโอเค เห็นไหมครับ ได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเรา อยากจะให้ ตัวนี้โชว์นะครับ โชว์เป็น ค่า ค่าจำนวนเครื่องนะครับ แล้วก็คลิกคลิกที่เส้น แล้วก็ add data label ตรงนี้คลิก เห็นไหมครับ ก็จะได้จำนวนเครื่องขึ้นมา ตามแท่ง เสร็จแล้วก็ตัวนี้ ใส่เป็น เหมือนกันนะครับไอตัวเปอร์เซ็นต์ก็ใส่ add data label ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนสีซะหน่อยเพราะว่ามัน ตัวหนังสือมัน มันคล้ายกันนะครับ เราก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือ ให้เป็นสีเขียวแล้วกัน นะครับ คล้ายๆกับเส้น นะครับ เรียบร้อย ตัวหนังสือเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะเป็นของกราฟสีเขียวนะครับ ส่วนแท่ง ก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำเป็นจำนวนเครื่อง นะครับ Chart title นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็มามา copy คำตรงนี้ไป นะครับ copy แล้วก็วาง นะครับ ได้แล้ว แต่สิ่งที่เหลือก็ตกแต่งให้สวยนะครับ วันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ ตกแต่งยังไงนะครับ โอเคก็หวังว่าคงเป็นคงจะเป็นประโยชน์สำหรับ แฟนเพจนะครับ ก็ ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ ลองประยุกต์ใช้ดูมีคำถามอะไรก็สามารถถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ